เอาจริงๆคือแบรนด์อื่นที่ผมไปลองมาเนี่ยทำไอศกรีมมาแล้วมันเละเลยครับมันเละจนเรียกว่า มันเสียรสชาติของ soft serve ที่ควรจะเป็นเลยมันเหลวใช่แต่ของอันนี้มันทำให้แบบ
เหลว อืม
มันเนียน แล้วมันดีกว่าแบรนด์อื่นๆ
ครับผมบีสลาวุธจันทร์สวัสดิ์ครับ
ผมแบบเขตพิสารของรับเพื่อนจริงก็คือเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วไงครับเราไปเที่ยวก็ไปเที่ยวด้วยกันก็ไปเจอไอศกรีมอย่างนี้แล้วแบบกินแล้ว มันแตกต่างจากไอศกรีมทั่วไปก็เลยมีความชอบในไอศกรีม soft serve
เมื่อหลายสิบปีก่อนได้ไปเที่ยวแบบญี่ปุ่นเกาหลีอะไรแล้วเจอแบบไอศครีม soft serve ก็เลยแบบชอบกิน ก็เลยแบบว่าสนใจอยากจะทำคิดว่าไอติม soft serve เนี่ยมันเข้าถึงคนง่ายคือทุกที่ก็มีไปไหนก็มีแล้วคนก็ชอบเหมือนกินง่ายกว่า
เราก็ชอบครับมันผมว่ามันอร่อยกว่า
ใช่
hard serve อะครับ soft serve มันจะมีความนุ่มความเนียนความอะไรของเขา
ความนุ่ม ตอนนี้มีขายประจำอยู่4รสครับมีชาเขียวสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนมแล้วก็ช็อกโกแลตครับ
แต่เราก็พยายาม R&D พัฒนาไปเพื่อจะไปรสอื่นที่มันทันสมัยท็อปปิ้งที่เราใช้ก็เป็นพวก
อ่า
Biscoff เป็น Oreo ก็คือเป็นเกรดพรีเมียมของท็อปปิ้งทั่วไปแล้วครับแต่เราขายในราคาที่แบบทุกคนเข้าถึงง่ายๆตลาดจริงๆตลาดมันกว้างพอสมควรเลยสำหรับตลาด soft serve เครื่องก็ทำงานได้ดีแล้วก็ทำให้ไอติมมันมีความเนียนความหนึบมากกว่าไปลองหลายที่ครับไปลองหลายๆที่แล้วก็ถูกใจของอันนี้ที่สุดคือไอศครีมของเราเนี่ยมันจะพิเศษกว่าไอศครีม soft serve ของคนอื่นผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมไปลองกับเครื่องหลายๆเครื่องแล้วมันไม่สามารถทำไอศครีมผมให้อร่อยได้แต่มาลองกับของฮาโกะแล้วมัน
อ่า อ่า
ทำให้มัน perfect สำหรับไอศครีมสำหรับของผมนะครับ
อ๋อแล้วเครื่องก็ใช้งานง่ายปรับง่าย
เอาจริงๆคือแบรนด์อื่นที่ผมไปลองมาเนี่ยทำไอศครีมมาแล้วมันเละเลยครับมันเละจนเรียกว่า มันเสียรสชาติของ soft serve ที่ควรจะเป็นเลยมันเหลวใช่แต่ของอันนี้มันทำให้แบบมันเนียนแล้วมันดีกว่าแบรนด์อื่นๆ
เหลว อืม อย่างแรกคือคุณภาพเครื่องที่แบบดีดีกว่าที่เคยไปลองมาแล้วก็ service ที่เวลามีปัญหาแก้ไขได้ทันทีเลยคือเราก็เชื่อใจฮาโกะกว่าที่อื่นก็เลยเลือกใช้
แบรนด์ตอนนี้ของเราก็คือ Beyond Softserve นะครับ
ถ้าสนใจเป็นแฟรนไชส์ก็ลองติดต่อเข้ามาคุยดูครับที่เบอร์ 0920636556 ครับ
ร้านตั้งอยู่ที่ S42 นะครับธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
ช่องทางออนไลน์เป็น IG นะครับ Beyond Softserve และ Facebook Beyond Softserve ครับ